สวัสดีค่ะ มาเริ่มการพูดคุยเจาะลึกกันเลยนะคะ วันนี้เรามีเรื่องน่าสนใจมาก ๆ จากเกิดอีกครั้งเพื่อเป็นจักรพรรดิตอนที่ แปดร้อยสี่สิบเอ็ด ถึง แปดร้อยหกสิบ ค่ะ
ครับผม
เป็นช่วงที่แบบโหสถานการณ์มันเข้มข้นพลิกไปพลิกมาเยอะมากจริง ๆ นะคะ
ใช่ครับ มีทั้งเรื่องการเมืองในแดนไกล
การชิงอำนาจกันเองในต้าถัง
แล้วก็สัญญาณสงครามใหญ่ที่แบบมาเร็วกว่าที่คิดด้วย
ใช่เลยค่ะ วันนี้เราก็จะมาเจาะลึกสกัดแก่นสำคัญออกมาดูกัน ว่าหวังชงเนี่ยเขาเจอศึกรอบด้านขนาดนี้ เขาจัดการยังไงมีแผนอะไรบ้าง
ครับ มาดูกันว่ากลยุทธ์ของเขามันส่งผลยังไงกับเรื่องราวโดยรวม
โอเคค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ เปิดเรื่องมานี่ตัวละครหูลุเยเกะดูเหมือนเป็นแค่พ่อค้าไม้นะคะ แต่แผนเขานี่ อื้อหือไม่ธรรมดาเลย
ครับ ไม่ธรรมดาจริง ๆ ยอมเจ็บตัวหลักมาก
ใช่ ลงทุนให้ตัวเองโดนทำร้ายสาหัสเลยนะ เพื่อให้องค์ชายสี่แห่งทูเจียตะวันตกเชื่อใจเนี่ย
มันเป็นการเดิมพันที่สูงมากครับ แต่ก็แสดงว่าหูลุเยเกิดเนี่ยเอ่อเขาอ่านใจคนเก่งมาก
เข้าใจจิตวิทยาเลยนะคะ
ครับ รู้ว่าองค์ชายสี่เป็นคนยังไง พอสร้างเรื่องให้ตัวเองเจ็บหนัก องค์ชายสี่ก็รู้สึกผิด
อืม เกิดความไว้ใจเห็นใจ
จนถึงขั้นมอบตราประจำตัวให้เลย ซึ่งอันนี้สำคัญมาก เป็นเหมือนกุญแจสู่อำนาจเลย
สุดยอดแผนซ้อนแผนจริง ๆ ค่ะ ในขณะเดียวกันที่ราชสำนักถูเจียตะวันตกเองก็กำลังเดือดเลยใช่ไหมคะ
เดือดมากครับ ข่านซาปัวลัวนี่โกรธจัดเลย ที่หวังชงเรียกค่าไถ่ม้าตั้ง ห้าแสนตัว
โหห้าแสนตัว
ครับ แต่แล้วก็มีตัวละครลึกลับโผล่มา กลุ่มนักบวชวารีทมิฬ
กลุ่มนี้มีบทบาทสำคัญยังไงคะ
พวกเขาเป็นกลุ่มอำนาจเก่าแก่ในทูเจียเลยครับ มีอิทธิพลสูงมาก อ้างว่ามีพลังเอ่อเหมือนเวทมนต์สื่อสารกับสัตว์ได้ รู้อนาคตได้อะไรแบบนั้น
โห ฟังดูเหนือจริงนะคะ
ครับ แต่ในเรื่องเล่าว่าพวกเขามีบทบาทจริงในประวัติศาสตร์ทูเจีย เคยช่วยต้านทัพใหญ่ ๆ มาแล้ว อำนาจเขาไม่ได้มาจากทหาร แต่มาจากความเชื่อ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ แล้วพอพวกนักบวชเข้ามามันเปลี่ยนสถานการณ์ยังไงคะ
นักบวชมายืนยันเลยครับ ว่าองค์ชายสี่เนี่ยสำคัญต่อชะตาของถูเจียมาก ตามคำทำนายเรื่องหายนะ
เอ้า ขานที่กำลังโกรธโกรธอยู่ทำไงล่ะคะทีนี้
ก็ต้องยอมสงบลงสิครับ มีการต่อรองลดค่าไถ่เหลือแสนตัว
ลดไปเยอะเลย
ครับ แล้วขานก็ยังยอมส่งคนของตัวเองไปกับทูต เพื่อไปเจอหวังชง ด้วยตามที่นักบวชแนะนำ
แสดงว่าอำนาจในถูเจียนี่ซับซ้อนเหมือนกันนะคะ ไม่ใช่แค่ขานคนเดียว
ใช่ครับ กลุ่มนักบวชมีอิทธิพลมาก โดยเฉพาะเมื่ออ้างเรื่องคำทำนาย เรื่องอนาคตอาณาจักรนี่ ขานก็ต้องฟัง
โอเคค่ะ ทีนี้ตัดภาพมาที่ฉีซีบ้าง หวังชงได้รับแต่งตั้งเป็นผู้พิทักษ์คนใหม่แล้ว
ครับ แต่เข้ารับตำแหน่งไม่ง่ายเลย
เจอต่อเลยใช่ไหมคะ
เจอเต็มๆครับ พวกแม่ทัพเก่า ชนเผ่าหูนำโดยกู่โตหลี่เนี่ยไม่ยอมรับ
อืม
พวกเขายังภักดีกับคนเก่า ฟูเหมิงหลิงชาอยู่
ครับ มองว่าหวังชงเป็นคนนอก เป็นต้นเหตุให้ผู้นำเขาโดนปลด ก็เลยตั้งต้อมต่อต้านกันเลย วางกำลังท้าทายซึ่งซึ่งหน้า
แล้วหวังชงทำยังไงครับ รับมือกับสถานการณ์แบบนี้
โห ต้องบอกว่าเด็ดขาดมากครับ
เด็ดขาด
ไม่คุย ไม่เจรจา สั่งทัพม้าอู่ฉางบุกทะลวงทันทีเลย
ทัพม้าอูฉางนี่คือสุดยอดทหารม้าเลยใช่ไหมครับ ใช่ครับ แล้วยังใช้รูปแบบกำแพงเหล็กด้วย
รูปแบบกำแพงเหล็ก มันคืออะไรคะช่วยอธิบายหน่อยค่ะ
มันเป็นกระบวนทัพป้องกันครับ แต่แข็งแกร่งมาก เน้นยืนหยัดต้านทาน แต่ก็รุกไปพร้อมกันได้ทำให้ทัพม้าอูฉางที่คนน้อยกว่าเนี่ยทะลวงทัพฉีสี่ที่ใหญ่กว่าได้สบายๆเลย
โห แค่ฟังก็เห็นภาพเลยค่ะ เป็นการโชว์พาวของหม่อมขวัญ
ครับ แสดงพลังให้เห็นชัดๆว่าอำนาจใหม่อยู่นี่แล้ว ใครขวางเจอดีแน่
แล้วก็เกิดเรื่องรุนแรงตามมาเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ลีเซียมือขวาหวังชง ลงมือเองเลย
สังหารกู่โตหลี่ผู้นำกบฏ
ดาบเดียวครับ แล้วก็สั่งประหารแม่ทัพคนอื่นๆ ที่ยังดื้อแพ่งต่อ
โหดมาก แต่ทหารที่เหลือก็ยอมเลยสิคะ
ยอมทันทีครับ มันเป็นการปราบปรามที่เร็วและได้ผลชะงัด แต่ก็โหดเหี้ยมจริง
แต่การใช้ความรุนแรงขนาดนี้มันจะไม่สร้างปัญหาตามมาหรอคะ แบบความไม่ไว้ใจกันในระยะยาว
ๆ อืม เป็นคำถามที่ดีครับ แน่นอนว่ามันสร้างความกลัว แต่หวังชงคงมองว่าสถานการณ์ตอนนั้นมันต้องเด็ดขาด
ตัดไฟแต่ต้นลม
ครับ ป้องกันไม่ให้เรื่องบานปลาย แล้วก็ส่งสารชัดๆว่าห้ามต่อต้าน ส่วนเรื่องความไว้ใจระยะยาว ผมว่าเขาน่าจะมีแผนรองรับ แต่ตอนนั้นคือต้องคุมสถานการณ์ให้ได้ก่อน
แล้วก็ยังฉลาดพอที่จะรายงานยอดคนตายน้อยกว่าจริงให้ราชสำนักด้วย
ครับ ลดแรงกระแทกทางการเมือง อันนี้ก็สำคัญ
เข้าใจเลยค่ะ เป็นการตัดสินใจที่มองหลายชั้นจริง ๆ หลังจากนั้นหวังชงก็ขึ้นนั่งบัลลังก์ผู้พิทักษ์ฉีซีได้เต็มตัว
ครับ แล้วก็เริ่มทำงานเลย จัดการเอกสาร เรียกซูฉีจีนมาช่วย ส่งข่าวดีไปเมืองหลวงให้องค์ทรงทราบ
เริ่มวางระบบใหม่ทันที แต่ปัญหาก็ยังไม่หมดใช่ไหมคะ ยังมีทหารหูที่ไม่พอใจอยู่
ครับ ยังมีพวกที่ภักดีกับฟูเหมืองหลิงชาอยู่เงียบๆ แต่หวังชงแก้ปัญหานี้ได้ เอ่อ น่าสนใจมาก
ทำยังไงคะ
แทนที่จะลงโทษหรือปลดออก เขากลับเสนอส่งทหารกลุ่มนี้ไปให้อันซีซุน ผู้พิทักษ์เปยถิง
ฮะ ส่งไปให้คู่แข่งทางการเมืองเนี่ยนะคะ อันซีซุนเนี่ยนะ
ใช่ครับ อันซีซุนเลย
ทำไมล่ะคะ แล้วอันซีซุนยอมรับเหรอคะ พวกเขาเคยขัดแย้งกันแรงมากใช่ไหมคะ
อันซีซุนยอมรับครับ เขาอธิบายหลักการของตัวเองเลยนะ ว่าในเกมการเมืองระดับแม่ทัพใหญ่เนี่ย
ไม่มีมิตรแท้ศัตรูถาวร
ประมาณนั้นครับ ไม่มีศัตรูที่แท้จริง ไม่มีมิตรที่จีรัง ทุกอย่างอยู่ที่ผลประโยชน์
อ๋อ
เขามองว่าหวังชงเสนอมาแบบนี้ แม้จะเป็นคู่แข่ง แต่มันคือโอกาสได้ทหารเพิ่มฟรี
มองข้ามเรื่องบาดหมางส่วนตัวไปเลย
ๆ ครับ เพื่อประโยชน์ที่ใหญ่กว่า และเขาก็ยอมรับด้วยนะ ว่าการทำแบบนี้ของหวังชงเนี่ยแสดงว่าหวังชงก้าวเข้าสู่เกมของผู้ทรงอำนาจแล้ว ไม่ใช่แค่นายทหารหนุ่มๆธรรมดา
โห โลกการเมืองนี่มันซับซ้อนจริง ๆ นะคะ ผลประโยชน์มาก่อนเลย แต่เรื่องที่ฉีซียังไม่จบแค่นี้ มีเรื่องน่าตกใจอีก
ใช่ครับ คือหนึ่งมีการจับกุมคนน่าสงสัยที่พยายามหนีออกจากค่าย
แล้วพบว่า
สายลับอาหรับครับ ปลอมเป็นทหารหูแฝงตัวอยู่ตั้ง หก เดือนแล้ว
หก เดือน โอ้โห นานมาก แล้วหวังชงรู้ได้ไงว่าเป็นสายลับอาหรับคะ
หวังชงพูดภาษาอาหรับได้ครับ เขาเค้นข้อมูลเองเลย รู้ว่าถูกส่งมาจากอาบาทา ผู้นำทัพอาหรับทางตะวันออก
นี่มันสัญญาณอันตรายใหญ่หลวงเลยนะคะ แสดงว่าพวกอาหรับเตรียมการมานานกว่าที่คิด
ครับ ภัยคุกคามมันใกล้ตัวกว่าที่คาดไว้เยอะเลย
แล้วเรื่องเก่ายังไม่ทันซาเรื่องใหม่ก็มาอีกแล้ว ข่าวจากแอนซี
ครับ ข่าวด่วนเลย เกาเซียนซือผู้พิทักษ์อันซี บุกอาณาจักรซือยึดเมืองทาลัสได้
ฟังดูเหมือนข่าวดีนะคะ
แต่ถูกกองทัพอาหรับที่ใหญ่กว่ามากปิดล้อมไว้ครับ
เอ้า งานเข้าเลยสิคะ แล้วเหตุการณ์นี้มันเกิดเร็วกว่าที่หวังชงคาดไว้ตั้งครึ่งปีเลยใช่ไหมล่ะคะ
ใช่ครับ เร็วกว่ากำหนดไป หก เดือนเลย แต่พอหวังชงรู้เหตุผลเบื้องหลัง ก็เข้าใจเกาเซียนซือนะ
เหตุผลคืออะไรคะ ทำไมเกาเซียนซือต้องรีบบุก
เขามีข่าวกรองว่าอาณาจักรซื้อเนี่ยกำลังจะจับมือกับอาหรับเล่นงานอันซี
อ๋อ ก็เลยต้องชิงลงมือก่อนยุทธาลัสที่เป็นจุดยุทธศาสตร์
ครับ เป็นการป้องกันล่วงหน้าที่จำเป็นถึงจะเสี่ยงโดนล้อมก็เถอะ
พอหวังชงรู้เรื่องนี้ เขาก็รู้ทันทีเลยสิคะว่านี่คือ
สงครามแห่งทาลัสที่เขากลัวมาตลอด และมันมาถึงเร็วกว่ากำหนด
แล้วทีนี้ทำไงล่ะคะ กองทัพฉีซีก็เพิ่งจะเคลียร์ปัญหาภายในเสร็จและไม่พร้อมรบเต็มที่เลย
ครับ เขาเลยต้องรีบเตรียมตัวแข่งกับเวลา สั่งเปิดคลังอาวุธฉีซีเลย เอาเครื่องยิงธนูออกมาเตรียม
เครื่องยิงธนูจากคลังฉีซีนี่มันต้องเยอะมากแน่
เยอะมหาศาลครับ แล้วก็ส่งข่าวไปบอกเฟิงฉางชิง รองแม่ทัพอันซีว่า ใจเย็นๆ เดี๋ยวจะนำทัพไปช่วย
ๆ แต่ต้องใช้เวลาเตรียมทัพเท่าไหร่อะคะ
สอง เดือนครับ
สองเดือน เกาเซียนซือจะต้านไหวเหรอคะนั่น
นั่นสิครับ สองเดือนนี้ฟังดูเหมือนนาน แต่สำหรับภารกิจตรงหน้าคือสั้นมาก หวังชงต้องเร่งทำทุกอย่างพร้อมกันเลย
ทำอะไรบ้างคะในสองเดือนนี้
โอ้โห เยอะมากครับ อย่างแรกเลยคือ แร่ไฮเดราบาดที่ต้องใช้ทำอาวุธเทพ
แต่เส้นทางสายไหมโดนตัดไปแล้วใช่ไหมคะ เพราะสงคราม
ๆ ใช่ครับ หวังชงเลยคิดนอกกรอบเลย เสนอเส้นทางใหม่ที่เสี่ยงกว่าเดิมมาก
เส้นทางไหนคะ
ขนส่งผ่านดินแดนซีซาง ที่เพิ่งรบกันเสร็จหมาดๆนั่นแหละครับ
โห เสี่ยงสุดๆเลยนะคะนั่น
ครับ แต่เขาก็ส่งหลี่เสี่ยมือขวาที่ไว้ใจที่สุดไปคุมเองเลย และสุดท้ายคงจืออันรองแม่ทัพของหลี่เสี่ยก็ทำสำเร็จจริง ๆ เอาแร่กลับมาได้ทันเวลาพอดี
สุดยอดจริง ๆ ค่ะ ใช้ประโยชน์จากชัยชนะครั้งก่อนได้ฉลาดมาก แล้วเรื่องอื่นล่ะคะ นอกจากแร่
ยังมีเรื่องม้าศึกครับ ข่านซาปูลัวที่ถูเจียตะวันตกเริ่มเล่นแง่
อ้าว รู้งานเลยนะ ว่าตาถังต้องการม้าด่วน
ครับ หวังชงไม่เสียเวลาคุย สั่งเฉินซานหยวนนำทัพม้าอู่ฉางไปถล่มเผ่าถูเจียใกล้ๆเลย
เชือดไก่ให้ลิงดู
ใช่ครับ กดดันให้ขานรีบส่งม้ามาตามสัญญา ไม่งั้นเจอดีแน่
ได้ผลไหมคะ
ได้ผลครับ ขานรีบส่งม้ามาเลย
แล้วมีอะไรอีกคะ ถนนซีเมนต์
อันนี้เป็นการมองการไกลเลยครับ เขาสั่งเจ้าจิงเตี่ยน เร่งสร้างถนนซีเมนต์จากเมืองหลวงไปฉีซี และต่อไปอันเสียให้เร็วที่สุด
เพื่อการส่งกำลังบำรุงในสงครามระยะยาว
ถูกต้องครับ ซึ่งเจ้าจิ้งเตี่ยนก็ทำได้เร็วเกินคาดอีก เสร็จก่อนกำหนดด้วย
เหลือเชื่อจริง ๆ ค่ะ แล้วเรื่องสำคัญที่สุดล่ะคะกำลังพลทหารม้าอู่ชาง
ซูชีฉินรับปากว่าจะไปเกณฑ์มาเพิ่มให้ได้อีก หกพัน นาย ภายในเดือนเดียว
หกพัน ในเดือนเดียว ทำได้ยังไงคะ ปกติหมู่บ้านอู่ชางเกณฑ์ทหารยากใช่ไหมคะ
นั่นสิครับทำเอาหวังชงยังอึ้งเลย แต่ซูชีฉินก็รับปากว่าจะทำให้ได้
โห ฟังดูแล้วหวังชงนี่จัดการหลายเรื่องพร้อมกันสุดๆเลยนะคะ แต่ถึงจะเตรียมทรัพยากรได้เยอะขนาดนี้กำลังพลอาจจะยังไม่พอหรือเปล่าคะสำหรับสงครามใหญ่ขนาดนั้น
ใช่ครับ เขาก็คิดแบบนั้น เลยต้องหาทหารรับจ้างเพิ่ม
แต่ไม่ใช่ทหารรับจ้างทั่วไป
ครับ เป้าหมายเขาคือ ชนเผ่ากังเคอร์
กังเคอร์ พวกที่โดนดูถูกว่าเป็นหมูสกปรกนั่นเหรอคะ
ใช่ครับ กลุ่มนั้นเลย แต่หวังชงมองทะลุภาพลักษณ์นั้นไป
เขารู้อะไรเกี่ยวกับเผ่านี้คะ
เขารู้จากความทรงจำชาติก่อน ว่าพวกกังเคอร์ที่ดูอ่อนแอโดนกดขี่เนี่ย อนาคตจะกลายเป็นราชาทหารรับจ้างที่เก่งและภักดีมาก
อ๋อ มองการไกลไปถึงอนาคตเลย แล้วจะเข้าหาพวกเขายังไงคะ ในเมื่อโดนดูถูกขนาดนั้น
ต้องเข้าใจวัฒนธรรมครับ เขาเลยพาเหยือนซูหลง ผู้เชี่ยวชาญไปด้วย เริ่มจากให้ของขวัญ ไม่ใช่ทอง แต่เป็นอาหารเยอะๆ
ได้ผลไหมคะ
ก็ดีขึ้นครับ แต่ผู้นำกังเคอร์ก็ยังลังเลอยู่ เพราะยิงในศักดิ์ศรีแล้วก็ไม่ไว้ใจคนนอกง่าย
แต่หวังชงคงมีแผนแล้วแน่
ๆ ครับ เขารอจังหวะจนกระทั่ง ชนเผ่าซาก้าคู่ปรับตัวฉกาจของกังเคอร์บุกมาโจมตีจริงๆ
ๆ ตามคาดเลย
ใช่ครับ พอซาก้าบุกมา หวังชงก็ส่งทหารฉีซีเข้าไปช่วยทันที ขับไล่ซาก้าไปได้รอบหนึ่ง ช่วยชีวิตชาวกังเคอร์ไว้ได้
อันนี้ต้องสร้างความประทับใจให้ผู้นำกังเคอร์มากๆแน่เลยค่ะ
มากครับ แต่เรื่องยังไม่จบ ซาก้ากลับไปรวมพลมาใหม่ กะมาล้างแค้น
คราวนี้หวังชงทำยังไงคะ ช่วยอีกเหรอ
ช่วยครับ แต่คราวนี้เหนือกว่าเดิม เขาใช้รัศมีอาณาเขตหายนะ
ความสามารถพิเศษของหวังชง
ครับ มันลดพลังศัตรูในพื้นที่ได้เยอะมาก ทำให้ทัพซาก้าที่กำลังคึกพึกอ่อนแอลงทันที
แล้วไงต่อคะ
จากนั้นก็มอบอาวุธชุดเกราะใหม่เอี่ยมให้ชาวกังเคอร์เลย แล้วให้ทัพฉีซีร่วมกับนักรบกังเคอร์ที่ตอนนี้มีอาวุธดี มีกำลังใจ บทขยี้ทัพซากาจน
ไม่เหลือซากเลย
ครับ ไม่เหลือซากเลย
นี่แหละคือการเชือดไก่ให้ลิงดูที่หวังชงตั้งใจไว้
ทรัพย์สินของซากา กลายเป็นพันธมิตรที่แข็งแกร่ง แล้วก็ภักดีต่อหวังชงในที่สุด
โห สรุปแล้วในช่วงเวลาสั้นๆ แค่นี้ หวังชงต้องเจออะไรเยอะมากจริง ๆ นะคะ ทั้งแก้ปัญหาการเมืองในฉีซี ปราบอำนาจเก่า เจรจาการทูตกับถูเจีย รับมือภัยอาหรับที่มาแบบไม่ทันตั้งตัว เร่งเตรียมทัพแข่งกับเวลา แล้วยังต้องหาพันธมิตรใหม่ด้วยวิธีสุดโหดอีก
ใช่ครับ เป็นช่วงที่พิสูจน์ฝีมือเขาแบบสุดๆ เลยนะ สามารถรวมอำนาจได้เร็ว จัดการความขัดแย้ง ระดมทรัพยากรสำคัญได้ทัน แถมยังได้พันธมิตรเก่งๆ อย่างกังเคอร์มาอีก
ดูเหมือนทุกอย่างจะเข้าที่เข้าทางนะคะ แม้สงครามจะมาเร็วกว่ากำหนด แต่เขาก็วางพื้นฐานไว้เกือบหมดแล้วในเวลาแค่ สอง เดือน
ครับ ดูเหมือนจะพร้อมในระดับหนึ่ง
แต่คำถามสำคัญที่อยากจะชวนคิดทิ้งท้ายก็คือ ในเมื่อประวัติศาสตร์มันเปลี่ยนไปแล้ว สงครามมาเร็วขึ้นศัตรูอย่างอาหรับก็ดูจะรู้ทัน เตรียมตัวมาดีกว่าที่คิด มีสายลับมาฝังตัวตั้งนานแล้วเนี่ย
อืม
การเตรียมการทั้งหมดของหวังชง ทั้งทรัพยากร ทั้งพันธมิตรใหม่ มันจะพอจริงๆหรอคะ ที่จะรับมือกับมหาศึกที่ทาลัส หรือว่าเวลาแค่สองเดือนที่เหลือน้อยลงเนี่ย มันจะทำให้ทุกอย่างที่พยายามมาสูญเปล่า
นั่นน่ะสิครับ เป็นคำถามที่น่าคิดมากจริง ๆ ว่า สิ่งที่เตรียมมาทั้งหมด กับเวลาที่น้อยลง และศัตรูที่ดูเหมือนจะรู้ทันเรามากขึ้นเนี่ย ผลลัพธ์สุดท้ายที่ทาลัสมันจะเป็นยังไงกันแน่
น่าติดตามมากๆเลยค่ะ ต้องไปลุ้นกันต่อในตอนหน้าแล้วล่ะค่ะ
ขอบคุณผู้ฟังผู้สนับสนุนช่องครับ ขอบคุณจากใจการทำช่องนิยายปัจจุบัน จะไม่มีรายได้จากโฆษณาเนื่องจากกฎใหม่ ผู้ฟังสามารถสนับสนุนช่องได้ทางการโดเนทหรือสนับสนุนผลิตภัณฑ์ที่เราตั้งใจทำตามลิงก์ด้านล่างครับ